ใจฟูนะคะ เมื่อลิซ่าลงรูปเซตนี้ไม่ฮอตจริงไม่ใช่ลิซ่าค่ะ คนดังแห่มากดไลค์เพียบเลยนะคะ แน่นอนว่าลิซ่าคือคนไทยคนแรกแล้วก็เป็นเคป๊อปคนแรกค่ะ ที่ได้รับเกียรติเชิญเป็นผู้ประกาศรางวัลในงานลูกโลกทองคำนะคะ แน่นอนว่าลิซ่าไปลูกโลกทองคำไม่มีกริปไม่มีเหงานะคะ มีแต่คนดังรู้จักทักหาเข้าไปทักทายลิซ่านะคะ กับความ friendly มีเพื่อนเยอะ ด้วยความที่ลิซ่าเป็นคนที่มีคนรู้จักเยอะนะคะ บุคคลดังผู้มีอิทธิพลดังระดับโลกต่างก็เข้าหานะคะเรียกได้ว่าเตรียมเสิร์ฟงานฉ่ำได้เลยละค่ะเจอครอบครัวซีรีส์ Double Crown The White Lotus ซีซั่น3อบอุ่นน่ารักมากๆเลยนะคะ เจอทางนักร้องสาวอาริอานาแกรนเดนะคะ เจอทางผู้อำนวยการฝ่ายสร้างสรรค์นะคะแฟชั่นระดับโลกมากมายนะคะเรียกได้ว่าน้องลิซ่านี่คือแบบ feel เข้าไปทักทายเพื่อนทั้งงานกันเลยทีเดียวนะคะ ก็หลังจากการปรากฏตัวของลิซ่าก็ยืนหนึ่งคนดังที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในงานนี้นะคะลิซ่าครองอันดับที่ 1 บนทวิตเตอร์ในฐานะคนดังที่ถูกกล่าวถึงมากที่สุดในงานประกาศรางวัลลูกโลกทองคำในปีนี้ ด้วยจำนวนการกล่าวถึง 768,000 ครั้ง แล้วก็การมีส่วนร่วมมากกว่า 4.4 ล้านครั้งค่ะลิซ่าได้รับยอดวิวมากกว่า 62 ล้านวิวจากคลิปวิดีโออย่างเป็นทางการ นี้ยังไม่นับรวมวิดีโอของแฟนๆ ที่ได้มีการตัดต่อลง IG แล้วก็ TikTok นะคะ ภายในระยะเวลาไม่ถึง 24 ชั่วโมงค่ะ ก็ 62 ล้านวิวเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็ลิซ่าได้รับการยกย่อง เป็นผู้แต่งกายดีที่สุดจากลุคชุด แล้วก็เครื่องประดับของลิซ่าเองนะคะ จากนิตยสารแฟชั่น แล้วก็เว็บไซต์ที่มีชื่อเสียงมากกว่า 50 แห่งทั่วโลกค่ะ น้องลิซ่าได้จบงานก็ไม่ปล่อยให้รอนานนะคะ ชีก็มาเสิร์ฟลุคสวยๆฉ่ำๆนะคะ ทั้ง 3 ลุคด้วยกัน ตั้งแต่ลุคเดินพรมแดงนะคะประกาศรางวัลบนเวทีค่ะ ลุค after party 3 ลุค 3 สไตล์ สวยมีเสน่ห์ที่แตกต่างกันออกไปนะคะลิซ่าถ่ายกล้องใหญ่ออกมาได้สวยสับหนักมากเลยละค่ะ สวยชัดฉบับ Full HD มากๆ story ก็ชิลๆนะคะ ในช่วงพักผ่อนก็โซะส้มตำแบบตำไทยแบบยั่วๆบนเตียงนอนกันไปเลยสิคะล้างที่ดีเพิ่ม energy เลิศๆด้วยส้มตำไทยแลนด์บ้านเรานั่นเองละค่ะ กับความทำให้ตื่นตัวความเผ็ดนี้คือหายง่วงกันเลยทีเดียว ไปที่ไหนก็อย่าลืมส้มตำนะจ๊ะ แล้วก็ลิซ่าเองก็สามารถตกคนดังไปทั่วมุมโลกเลยนะคะเข้ามากดไลค์แสดงความคิดเห็นนะคะ ก็คือมีหน้าใหม่ทางนั้นเลยนะคะลิซ่ากับดีแกนไมเคิลคีก็เป็นนักแสดงแบบนักแสดงตลกโปรดิวเซอร์แล้วก็นักเขียนบทด้วยนะคะลิซ่ากับแดนสันไอริสค่ะ แล้วก็ลิซ่ากับวัชเจเมอร์แกนค่ะ ก็เรียกได้ว่าคนดังมากมายได้รู้จักลิซ่านะคะ ก็ได้ถ่ายรูปร่วมกันเป็นมิตรภาพดีๆ ประเด็นก็คือเป็นหน้าใหม่ทางนั้นเลยนะคะ ไม่ใช่หน้าเดิมๆด้วยละค่ะ ก็สามารถตกแฟนคลับไปทั่วมุมโลกเช่นเดียวกันสื่อต่างก็ตีข่าวกันสนั่นหวั่นไหวก็ตามที่ทุกคนได้เห็นกันเลยนะคะ นี่ก็เป็นแค่บางส่วนเท่านั้นค่ะ แล้วก็ตกนักธุรกิจหนุ่มหล่อและรวยมากนะคะ CEO เฟเดริกอาโน นะคะ ถือว่าเป็นนักธุรกิจหนุ่มคนเดียวนะคะ ที่แฟนๆ แล้วก็สื่อต่างก็จับตามองนะคะ มากดไลค์ให้ใจน้องลิซ่าตลอดเลยค่ะ แอดมินก็ยกให้เป็นแฟนคลับตัวยงกันไปเลยค่ะ มาไวยังกับกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้คนนะคะ มีเรื่องราวใดๆอยากอัปเดตเพิ่มเติมก็สามารถแชร์เรื่องราวใต้คลิปได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Style NEWS ของเราด้วยนะคะ